ก็มาเริ่มกันต่อนะครับในเซตที่2นะครับ เด็กหมอผี1โอ้โหลูกนี้ออกหลังไป1-1 1-1นะครับแหกทะลุโลกเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ยัง เด็กหมอผีตบลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับแหกทะลุโลกแหกทะลุโลกแก้ไขไปก่อน มาที่เด็กหมอผีลูกนี้แล้วก็2-1เด็กหมอผีเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เอาละครับลมเย็นๆมาแล้ว แต่ ยังไม่ตกนะครับแหกทะลุโลกตบลูกนี้หยอดได้แต่ว่ายังรับได้อยู่สำหรับเด็กหมอผีมาที่แหกทะลุโลกกลางตบลูกนี้ได้หลังโอ้โห ลงพอดิบพอดีนะครับ2-2 2-2นะครับ มาที่โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้เบาๆไปหน่อยนะครับ3-2เด็กหมอผีเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เห็นบอกข่าวอาชีพนะครับข่าวดีสำหรับแหกทะลุโลกนะครับชนะ2-1เซต500ยังกลับมาได้นะครับ3-3แหกทะลุโลกเป็นฝ่ายเสิร์ฟ500จะทำได้หรือไม่สำหรับแหกทะลุโลก มาที่เด็กหมอผีลูกนี้ขึ้นตบเบาๆโอ้โหยัง ช่วยกันได้อยู่สำหรับเด็กหมอผีแล้วก็ตบไปเบาๆแก้ไขไปก่อนมาที่แหกทะลุโลกแหกทะลุโลกตบบ้างลูกนี้โอ้โห ตบได้ดีนะครับ4-3นะครับขึ้นนำไปแล้วนะครับสำหรับแหกทะลุโลกนะครับ ชนะไป500 บาทสำหรับนัดนี้ของแหกทะลุโลก ออกหลังไป4-4 ไม่ได้ขายขี้ยางทีนะครับว่าจะซื้อลูกบอล มาที่ เด็กหมอผีเสิร์ฟลูกนี้โอ้โห เปิดตำรับตำราไม่ทันนะครับสำหรับแหกทะลุโลกเอาละครับ5-4สำหรับคู่หลังก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะครับยากูซ่านะครับพบกับทีม ใจสั่งมาทีมของพี่เสกนะครับ6-4 6-4ยังได้อยู่สำหรับ แหกทะลุโลกตกลูกนี้โอ้โหสวยงามมากนะครับ5-6เอาละครับมาที่แหกทะลุโลกเสือไปลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับ เด็กหมอผีตบลูกนี้โอ้โห ลงไปสวยงามนะครับ ลงหรือออกครับ6-6เปลี่ยนบอลนะเปลี่ยนบอลจะเอาบอลเอาแข็งหรือเอาอ่อน เอาอ่อนนะครับแบบนี้ก็ บางอย่างก็ชอบแข็งบางอย่างก็ชอบอ่อน500ก็เด็กหมอปีตบลูกนี้โอ้โห ตบได้สวยงามมากนะครับลูกนี้7-6นะครับ ห้ามเปิดกระโปรงนะครับเดี๋ยวไส้ในล่อ ได้ข่าวว่าพับเก็บไว้แล้ว7-6เด็กหมอผีเป็นฝ่ายเสิร์ฟยังรับได้อยู่สำหรับแหกทะลุโลกแล้วก็แก้ไขไปก่อนลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับเด็กหมอผีแล้วก็ขึ้นตบลูกนี้โอ้โห8-6อย่าให้นักกีฬาเอื้อยเรานี่นั่งเอื้อย <laughs> เอาแก้ไขไปก่อนสำหรับแหกทะลุโอ้โห9-6นะครับ เนื่องจากว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะเย็นๆนะครับทำให้นักกีฬาก็เอื้อยๆนะครับผู้ชมก็เอื้อยๆ เอาละครับมาในสนามกันต่อ9-6เด็กหมอผีเป็นฝ่ายเสิร์ฟ แหกทะลุโลกแล้วก็ขึ้นลูกนี้แต่ว่าล้นแต่ยังบล็อกกันได้อยู่โอ้โหบล็อกได้สวยนะครับสำหรับแหกทะลุโลกลูกนี้7-9ขอเปลี่ยนตัวนะครับสำหรับแหกทะลุโลก แหกทะลุโลกเป็นฝ่ายเสิร์ฟ7-9โอ้โหเสิร์ฟเบาไปหน่อยนะครับ10-7นางมาลีกีเสิร์ฟไปแล้วนะครับเมื่อกี้แล้วก็ตบลูกนี้แหกทะลุโลกโอ้โหเอาเท้าช่วยนะครับนักตะกร้อเก่า โอ้โหสุดยอดนะครับลูกนี้บล็อกได้สวยแต่ว่าลง8-10นะครับ2คะแนนสำหรับแหกทะลุโลกจะทันหรือไม่ แหกทะลุโลกเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ แล้วก็ยอดเบาๆยังได้อยู่สำหรับแหกทะลุโลกมาที่แหกทะลุโลกบ้างลูกนี้ขอแก้ไขไปก่อนโอ้โห มัสและตบไม่ผ่านลูกนี้ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับก็แซวกัน <laughs> มาลิกี้อยู่ไหน <laughs> เอาละครับเด็กหมอผีตบลูกนี้ลงไป11 <laughs> คนไหนยูสบนะครับยูสบคนไหน ไอ้ดูมัสแล้วจะได้เสิร์ฟ <laughs> ก็มาอัพกันด้วยนะครับแซวกันเบาๆโอ้โห ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วล่ะมัสแล้วไม่เหมาะสมสำหรับเธอ10-11แหกทะลุโลกเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟได้สวยนะครับมาที่เด็กหมอผีลูกนี้จังหวะ3ตบเบาๆโอ้โห ยืนขาตายกันหมดนะครับ แหกทะลุโลก12-10 12-10เด็กหมอผีเป็นฝ่ายเสิร์ฟ มาที่แหกทะลุโลกจังหวะ3แก้ไขไปก่อนแล้วก็มาที่เด็กหมอผีลูกนี้จังหวะ3ตบยังติดบล็อกอยู่แหกทะลุโลกจะบล็อกได้หรือไม่ลูกนี้โอ้โหยังได้อยู่สำหรับแหกทะลุโลกโอ้ ลูกมันไปหวังตรงดีพอดีนะครับ13-10เด็กหมอผีเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ขอเวลานอกนะครับสำหรับ แหกทะลุโลก ก็ขอขอบคุณนะครับกรรมการทุกท่านนะครับ นักกีฬานะครับแล้วก็ผู้ชมผู้เชียร์นะครับแล้วก็ น้องฝนนะครับที่ยังไม่มานะครับน้องฝนค่อยมาก่อน ขอบคุณน้องฝนนะครับที่ยังไม่มานะครับก็กรรมการเป่า หมดเวลาขอ เวลานอกนะครับมาในสนามกันต่อนะครับก็ปรับกลยุทธ์กันนะครับ <coughs> แหกทะลุโลกจะตามทันหรือไม่นะครับตอนนี้สกอร์อยู่เท่าไหร่ครับ10-13นะครับ มาที่ เสิร์ฟนะครับก็จะเป็นทีม เด็กหมอผีเป็นฝ่ายเสิร์ฟ13-10มาที่แหกทะลุโลกยอดเบาๆยังได้อยู่สำหรับเด็กหมอผีตบบ้างลูกนี้โหมันติดเน็ตเด้งลงใน11-13 11-13นะครับแหกทะลุโลกเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟมาเบาๆยังได้อยู่สำหรับเด็กหมอผีลูกนี้โอ้โห โดนเน็ตนะครับ10 10 12 13นะครับอีก1แต้มเท่านั้นสำหรับแหกทะลุโลกนะครับมีโอกาสพลิกมาชนะได้นะครับ500 บาทนะครับ วันนี้เงินอัดฉีดของแหกทะลุโลกนะครับ2-1เซตเอาไปเลย500 บาทนะครับคนนี้หมอคนเดียว10 ลูกก็แล้วกัน มาที่ เด็กหมอผีตบลูกนี้แล้วก็แหกทะลุโลกครั้งหนึ่งแล้วก็ขึ้นตบลูกนี้โอ้โห ตัชบอลแล้วก็ออกไปเอาละครับ13-13แหกทะลุโลกเป็นฝ่ายเสิร์ฟจับตาดูคนนี้ดีแล้วก็มาที่โอ้โหลูกนี้ยังไงครับขาตายกันหมดสำหรับแหกทะลุโลก นำไปอีกครั้งนะครับสำหรับเด็กหมอผี14-13มาที่แหกทะลุโลกจังหวะซับขอเซตไปก่อนมาที่เด็กหมอผีลูกนี้แล้วก็ขึ้นยอดเบาๆ แหกทะลุโลกอีกครั้งจังหวะซ้ำว่ายังไงตบลูกนี้โอ้โห วางอยู่ตรงกลางนะครับ14-14ยังคงเท่ากันอยู่นะครับ จะออกนำได้หรือไม่แหกทะลุโลกจับตาดูลูกนี้ให้ดี เสิร์ฟ ติดเน้นโอ้โห15-14นะครับมาที่ เด็กหมอผีครั้งหนึ่ง สุดเลย มาที่แหกทะลุโลกลูกนี้ ยังได้อยู่สำหรับเด็กหมอผีโอ้โห กับปรุงไม่บานตบไม่ลง เอาละครับมาที่15-15กันต่อนะครับแหกทะลุโลกจะสามารถนำไปได้ไหม เสิร์ฟไปแล้วลูกนี้ยังรับได้อยู่สำหรับเด็กหมอผีลูกนี้กระโปรงบานไหมโอ้โหกระโปรงบาน 16-15เอาละครับ ยอดเบาๆลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟยอดเบาๆได้สวยนะครับสำหรับเด็กหมอผี 17-15 เด็กหมอผีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง มาที่แหกทะลุโลกจังหวะ3ว่ายังไงโอ้โหยังได้อยู่สำหรับเด็กหมอผีเด็กหมอผียอดเบาๆโอ้โหตรง มือโดนนิดไหมครับหรือว่ายังไง อ๋อเนอะ 16-17โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟ เบาๆไปหน่อยนะครับ 18-16นะครับเด็กหมอผีมาลิกี้จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ น้องมาลียะ <laughs> น้องมาลียะนะครับอ๋อแล้วก็ลูกนี้ว่ายังไงโอ้โห ลงไปอย่างสวยงามมากนะครับสำหรับแหกทะลุโลก 17-18 นะครับ1คะแนนเท่านั้นจะทันได้หรือไม่500 บาทนะครับ มาที่เด็กหมอผีตบลูกนี้โห ตบได้สวยนะครับ น้องฮามิยะตบนะครับเมื่อกี้ <laughs> เอาละครับน้อง <laughs> น้องสุไลม
พอเวลาที่ดียะ เอาออกที่ดี เลิกเลยเลิกเลยเลิกเลยนั้น
เอาละครับมาที่18-19นะครับ1คะแนนเท่านั้น โอ้โห 20-18นะครับ ยังได้อยู่นะครับสำหรับแหกทะลุโลกจังหวะ3ขึ้นตบลูกนี้โอ้โหตบได้ดีนะครับมาที่ตบอีกครั้งหนึ่งโอ้โห รวดเร็วจริงๆแหลงไม่ทันเลยเรา เอาละครับ21-18นะครับเด็กหมอผีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ สงสัยจะอยากน้ำนะครับ สงสัยจะอยากน้ำนะครับได้ไปสักขวด 19-21 นะครับ ได้ครับคนนี้นี่อ่านดูออกก่อนนะครับ มาที่เด็กหมอผีตบลูกนี้โอ้โห บอกแล้วว่าถ้ากลับโรงพยาบาลนี่นับคะแนนได้เลย 22-19 22-19 3 คะแนนสำหรับเด็กหมอผี 6 คะแนนสำหรับแหกทะลุโลก ลูกบอลเข้านะครับ มาที่แหกทะลุโลกจังหวะสามว่ายังไงขึ้นตบลูกนี้โอ้โหติดบล็อกแต่ว่ายังลงในโอ้โห บล็อกได้สวยนะครับสำหรับเด็กหมอผี 23-19 อีก2ลูกเท่านั้น สำหรับเด็กหมอผี มาที่แหกทะลุโลกจังหวะสามขึ้นตบลูกนี้โห ตบต่ำไปหน่อยนะครับ 24-19 One point one cigarette one cat มาแล้ว ลูกนี้เสิร์ฟเบาๆสำหรับเด็กหมอผียังรับได้อยู่สำหรับแหกทะลุโลกตบลูกนี้โห นี่ถ้าตบได้แบบนี้สัก20 ลูกเกมไปนานแล้ว เอาละครับ 20-24 1 คะแนนสำหรับแหกทะลุโลก One point one cigarette เอาละครับลูกนี้ขึ้นตบโอ้โห ยังยืดอายุได้อยู่สำหรับแหกทะลุโลก 21-24 แหกทะลุโลกจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ แล้วก็ขึ้นตบลูกนี้โอ้โหสวยงามมากนะครับติดบล็อกแล้วก็ออกไป touch ball 25-21 นะครับก็จับไม้จับมือนะครับจับอะไรก็ได้ ก็คู่ที่สองนะครับก็เตรียมตัวเลยนะครับยากูซ่านะครับกับใจ สั่งมานะครับ